สมชายสวัสดีครับ
คุณสมชายโทรจากสมุทรปราการนะคะ คุณสมชายค่ะอยู่ในสายหรือยัง
อยู่ในสายครับ
อ่าเชิญถามคำถามได้เลยค่ะ
ถามเลยครับถามว่า
ถามว่า ผมเป็นลูกแชร์ ผม เงินเดือนมันน้อย มันโดนนั่นเงินเดือนตอนนี้ส่งไม่ไหวอ่ะ
อือฮึ
คุณไปเปียมาแล้วใช่ไหมคุณเปียมาแล้วใช่ไหม
แล้ว ใช่ครับ
ได้ตังค์มาแล้วแล้วคุณก็ไม่ได้ส่งต่อใช่ไหม
ครับผม
อ้างว่าเงินเดือนน้อยใช่ไหมส่งไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณนี่น่าเกลียดจริงๆเลยอ่ะ ไอตอนเปียมาใช้พอถึงเวลาจะจ่ายไม่มีอย่างเงี้ยมันยังไงอ่ะพี่สมชาย อ่ะ
<chuckles>
แล้วจะถามว่าไงเนี่ย
แค่เงินเดือนมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
อืมก็เลยทำให้เราส่งแชร์ไม่ไหวจะถามว่าจะถูกฟ้องไหมใช่ไหมอ่ะ
สมใจ สมใจไม่ไหว เออจะถามว่าไงพี่สมชายถามไงพี่จะเบี้ยวแชร์ใช่เปล่า
ผมก็ไม่มีจ่ายผมก็จะเบี้ยวอะ
อืม
<laughs> ทีนี้ถ้าเบี้ยวจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราใช่เปล่าครับ
ใช่ใช่
อยากรู้ตรงนี้
อ่ะดูความผิดที่จะเกิด
เชิญครับอาจารย์ครับ <laughs> ตรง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 
และดูความผิดที่จะเกิดขึ้น <chuckles>
<laughs>
อาจารย์ณรงค์ค่ะ
เออ
ครับก็ในทางแพ่งก็เจ้าหนี้เขาก็มีสิทธิ์ฟ้องบังคับตามสัญญาของการเล่นแชร์ได้นะครับ ในคดีแพ่งนะครับ
ครับ
แต่ในคนเล่นแชร์คดีอาญามันไม่มีนะครับ ไม่มีฉ้อโกงไม่มีอะไรเขาก็ดำเนินคดีกับเจ้ามือนะครับ ในคดีอาญานะครับ เพราะฉะนั้นคดีแพ่งลูกมือก็มีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องแพ่งนะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดก็เป็นสัญญาเล่นแชร์ปกติอะครับจำเลยได้เล่นแชร์จำเลยเล่นไปแล้วจำเลยได้เปียแล้วพี่เป็นหนี้เท่าไหร่ครับในวงนี้เท่าไหร่ครับ ยอดเงินยอดเปียเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ ยอดเบียร์มัน70,000ส่งมาได้ 4 เดือนแล้ว
โอ้โห โอ้เยอะเหมือนกันนะผมนึกว่าถ้าไม่กี่หมื่นสัก40,000 20,000เนี่ยจะให้แนะนำไปกู้ออมสินแล้วก็เอาเงินมาจ่าย
อืม
โปะ
เสียแล้วก็จะกู้ออมสิน 50,000 บาทนะครับพี่แต่ปรากฏว่า
อืม
อืม
อันนี้ 70,000
ของพี่ก็หนักเหมือนกันนะครับหนักเหมือนกัน
70,000 ใช่ใช่
นะครับ
มือนึงเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ
ส่งมือเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นละพันอ่ะวงละ32สี่สายอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ
อันนี้แชร์อันนี้วงแชร์ผิดกฎหมายแล้วพี่
เอ อวงวงหนึ่งอ่ะกี่คนอ่ะวงหนึ่งเล่นกี่คน
เป็นยังไงอ่ะ
30
ฮะ
32อ่ะปีกว่า
32ผิดไปสองคนอ่ะ เขาห้ามเกิน30ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับแล้วก็วงเงินในวงเงินไม่เกิน300,000
แล้ว
บาทเหมือนครับพี่ถนอมถ้าจำไม่ผิดนะ 30
ใช่ แล้ว
อืม
คนวง
แล้ว
โอ้นี่มันสี่มืออะ
300,000 ก็นั่น
อ๋อ
แล้ว
แหละครับมัน
พี่เล่นสี่มือ
พี่เล่นสี่วงเหรอ
เขาเปิดเล่นสี่มือสี่วงอะผมเล่นแค่สองมือเอง
โอ้แสดงว่าถ้าเท้าเดียวเล่นสี่วงนี้ผิดกฎหมายอีกใช่ไหมอาจารย์ก็ไม่เกินสาม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับแล้ว
แต่ละวง
นะ
ก็วงเงิน 300,000 บาท
ต้องไม่เกิน 30
ค่ะ
มี
แชร์
ใช่ครับ
สี่มือมีหลักฐานมีพร้อมเลยอะ
นะ
<chuckles>
ครับ
เอาเถอะอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะแต่พี่เปียเข้ามาแล้วไม่จ่ายเด้ ถ้าพี่ไม่จ่ายเขาก็
ครับ
ก็ฟ้องแพ่ง
เดี๋ยวพี่มีทรัพย์ให้เขายึดไหมล่ะมีไหมมีบ้านมีรถให้ยึดไหม
ไม่มี ผมถาม
กะเบี้ยวเพราะไม่มีอะไรให้ยึดนี่เหรอ
ถามหลานที่เป็นผู้พิพากษาเขา
เออ
โอ้โน
อ๋อ
บอกว่าไม่เกี่ยวกันนะ
พี่เตรียมหนีแล้ว
ไปก็ไป
เออ
ตอนนี้พี่เตรียมชิ่งแล้ว
เลยอะ
อ้างหลานเสียชื่อหมดเลยลุงไม่พูดดีก
แต่ถ้า
เออ
ว่า
แชร์หนีอะถ้าเท้าแชร์หนีอะ ถูกดำเนินคดี
หนัก
ถ้าลูกแชร์ไม่นั่นไม่มีปัญหา
แต่เหมือนที่ผมตอบนั่นแหละครับแต่ว่าในความเป็นจริงคือชีวิตเราไปเอาตังค์คนอื่นเข้ามาใช้อะพี่มันเป็นบาปนะพี่ลองติดต่อออมสินหน่อยก็ได้ครับว่าจะขอ
อืม ต้องใช้ไง ใช่ต้องใช้ไง
มันทำงานหนักด้วยอ่ะโอ้
กู้เงินสัก 70,000เนี่ย
อืม
งานหนัก
เอาละลุงสมชายไม่พูดต่อแล้วเพราะว่าลุงคิดจะเบี้ยวเขาว่า
ครับ ครับ
อืมอืม
เบี้ยวแล้วสินะ
ผม
ชาชาแล้วไม่
<chuckles>
62 63 แล้ว
น่าจะเบี้ยว ฮะ
ผม 63แล้ว
นึก แล้วเชียวพอเปียได้แล้วก็เบี้ยวตามเคย
ผมไม่กลัว
<laughs>
ไอ้ติดคุก
โอ้มันมีเพลงเกี่ยวกับลูกแชร์อย่างนี้ด้วยเหรอ
ไอ้ติดคุก
ตาย
เอาพี่
ผมไม่
แล้ว
สมชายตรงไปตรงมาพี่ตรงไปตรงมานะว่า
กลัวแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นความผิดในทางแพ่งอย่างที่อาจารย์บอกนะครับถ้าไม่มีจ่ายเขาก็ทำก็เอาจับของเราไปขังก็ไม่ได้มีแต่ก็ต้องมายึดทรัพย์ไปบังคับคดีเอาถ้าไม่มีจ่ายก็ไม่รู้จะทำไงแต่คนเรา
ครับ
ไม่มีจ่ายอ่ะ
ควรจะสุจริตนะมีเท่าไหร่ก็จ่ายเข้าไปบ้างอย่าไม่จ่ายเลย
ยืม เงินท่านก่อนไหมพี่ถนอมยืมเงินท่านก่อนไหม
โอ้ ถ้าแก่รวยถ้าแก่รวย
นะอ้าวไม่ได้สิเท่าแก่รวย
พี่สมชายยืมเงินท่านก่อนไหมครับท่านแนะนำไว้เมื่อกี้ยืมเงินท่านสักเดือน
นะ เออ ยืมเงินท่านมาสักครึ่งเดือนก่อนก็ได้นี่ท่านหลานอ่ะเอ
<chuckles>
อ
โอ้ขนาดผมเป็นลูกจ้างเขาคนเดียวอ่ะ ให้งานผมอ่ะ
เอาเอาเอา
เอาล่ะพี่
เอาลุงนะ
ส่ง
สมชาย
คุยกับลุงท่านนี้นะลุงครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
ครับ